ทำไมเรา
ไปเลยคาวบอยยี่ห้าฮะ
วันเอ้ยเราฟุก วันนี้เราจะไปให้แบบจบเกมเลยนะเว้ยแบบว่า จบเกม
ได้ดิ
จบเกม
เลย เออจบเกมเลย
จบเกมเลย
กลับไปตั้ง
นิ่ง <laughs> เราไปตรงไหนกันนะ
โอ ยู เอสเอ
เราซื้อปืนแล้วเว้ย
ปีหนึ่ง
ใช่เหรอ
กูเพิ่งเห็นอ่ะเออมึงดูดิ
แปดเก้าเก้า
เฮ้ย
ไหน
เนี่ยเม็กซิโกอีกแปดสิบกิโลเมตร
แม่งบักอะไรไม่รู้
อ๋อมันมีเว้ยเราเห็นแล้วก็มี
เฮ้ยเจ๋งจัง
เหรอกูกูมีกูมีรีโวเวอร์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงกันครับ
โห
กูยิง
<chuckles> สองนัดนะครับ
มึงมึงมึงเอาศพไปมึงเก็บศพเลยฟุกเออเก็บศพไปเผาเลย
ได้ ไอ้เหี้ยนี่มัน
เสียงเกมเหมือนมันจะไม่ดังแป๊บนึง
แดนเถื่อนจริงๆว่ะ โอ้ย
โอ้ยวิน
อือฮึ
วินมึงรู้เปล่าว่าว่ามึงเก็บศพให้หมดเลยว่าในเนี้ยมันมีถ่านหนึ่ง
อืม อะไร
สองสามสามสี่ มีถ่านสี่อันอะ
สี่อันเฮ้ยยูนิคอร์น
ฮะ
นั่นน่ะน่ะ
เดี๋ยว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 
เออ
ลั่นทุ่งดิ
กูกูลั่นทุ่งละ
โอ้โหโอ้โห
เรียบร้อย
อุ้ยอ่
เรียบร้อย
ลั่นทุ่งเนี่ยเฮ้ย
ะ งานดีงานดี
มันมันขายเลยไหม
ร้อยห้าสิบ
โอ
โอ้
เออ
เอ้ยลูกซองลูกซองตังพอ
อ่ะไปพี่บิน กูจะเป็นตัว support โอ้ยซื้อให้กูเลยเหรอ
เออตังพอ
เนี่ย
อ่ะ
ไม่เผื่อซื้ออย่างอื่นเลยเหรอ
อ่ะอันนี้กระสุนมึง อันนี้กระสุนในโฟก
<laughs> Heavy Machine Gun
<laughs> Heavy Machine Gun
มา ดิ พร้อมแล้วเว้ย
เออ
อุ้ย
โอ้โห
เฮ้ยนี่นี่ทุกคนฟิวมาแล้วนี่ฟิวมาแล้วเออ
มัน มืดพอดีเลย
<coughs> จากจากไอตอนนั้นนะเว้ย
ไปไปไปเราไม่กลัว
ชื่อว่าอะไรวะ โกไลดี้อ่า
อ่า
อ่าโกไลดี้อ่ะ
ที่มันจะเป็นโครงกระดูกขี่ม้ายูนิคอร์นใช่ไหม
อืม
อืม
โอ้กระดูกเฮียขี่ม้า
ตำนานแถวเนี้ยเขาบอกว่าถ้าเราเจออะโครงกระดูกเดินได้อะ
นี่ไง
เราก็เจอหมาป่าไง
นี่ไง ใช่ถ้าเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าหมาป่าหอนอะมีโอกาสที่จะเจอโครงกระดูกเดินได้นะเว้ย
ไปปะแต่ข้างหลังมีหมาป่าอยู่
เอาจริงๆป่ะแวะดิ เราตรงนี้ของ
อ้า
เออ
เออแต่ข้างหลังมีหมาป่าจริงวะ
ซ้ำ
มันก็ไม่เสี่ยง
ซ้ำ
ฮะ
ข้างหน้า หลังมึง
โอ้เฮีย
อู้
เอาหมาป่ากันไหม
อ่ะ เอ้ยเชอเอาเชอรี่ครับ
เอา โอ้
เอาเชอรี่ข้างหลังก่อนดีกว่าเนี่ยเนี่ย
กลางวันพอดีเลย
โอเค มึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิมึงออกมาดิมึงออกมาดิออกมามึงออกมา
ครับน้องๆ ฮัลโหลมาตับปากนุก
เอ้ยโอ้โหมาเฟียพัตตาบองนี่มันมีกระสุนปืน
ออก
มันมี
แสนนัด
ออก
เฮ้ยลูกซองขอนะ เย้กูมีลูกซองใช้แล้วอ่า
เหี้ย
เดี๋ยวเรา รถไฟเข้าท่านะ
แก๊งอะ
เออ มาดิ
เข้าแก๊งกูไม่ได้พวกกูไม่นิยมชนสัตว์
เฮ้ย
เฮ้ยกูเจอรหัสตู้เซฟ
เฮ้ยตรงในในโบสถ์มันจะมีไอ้นี่ นี่ เออแล้วมัน
อุ้ยเจอขวาน
เลี้ยงม้าไงวะเอ้ยมันจับม้าไงผมเห็นมันวิ่งหนีเราจะจับ
หก
ต้องเอาเชือกไปร้อยเปล่าเชือกบ่วงบาศอะ ไปดึงคอ
ห้
เออ
โดนคนเนี้ย
า
ว่ะเฮีย
เออ
ปุ๊กขวามือหลัง
สี่
อาริกาโตโกไซ
หนึ่ง
ดีนะกูดูอยู่
มัส
โอ้โหมึงมาดูเลยนี่ ฟุกเอาไปเผาเนี่ยเดี๋ยวกูโยนให้
เอามาเอามาได้ได้
อ่ะโยนมาก็ได้เดี๋ยวกูเผาเอง
ทราบรับปุ่น <laughs>
มึงดูว่าว่า
หมาป่ายี่สิบบาท
ว่ากูซื้ออะไรมา มึงดูมึงดู
อะไรอ่ะอย่ามาเป็นปืนตั้งอ่ะ
Heavy Machine Gun
เฮ้ยสุดยอดไปเลย
Enemy spawned
เอาแล้วสนุกแก
ฟุกฝากไปต่อนะ
ได้
จะวิ่งไป
ฟุกยืดก่อนยืดก่อน
อ้าวเราได้เวลาดื่มยาโด
เดี๋ยวเดี๋ยวกูตั้งป้อมไมค์ก่อน
อ่ะ โอเค บอกพร้อมแล้วบอก
โอเคพร้อมไปเลย
จะไปจอดข้างหน้าให้
นึกว่าเล่นวาโลอยู่ หันหัวโปงปางโปงปาง
ที่
อะไร อะไร
มาแล้ว
อะไร อะไร
พวกมึงก็ตีกันไปนะครับแล้วฉัน
อะไรเฮ้ย อะไรเฮ้ยอะไร
เอาศพไปเชื้อเพลิง่
แน จ้า
หมดไอ้เหี้ยกระสุนหมดไอ้สัตว์เอ้ย
สวัสดีจ้า
ซัดหมดแม็กเลยเมื่อกี้
อยู่มัน โอ้นี่มึงกัดเลยนะไอ้เหี้ย
สองร้อยนัดหมดพรึบตาเลย
เดกังกูนี่กูลิงลังอุ้ยเก็บให้หมด
เนี่ยมึงมึงมึงถ้าถ้ามึงมึงยิงตัวไหนที่
เพลงลุ้นจังมันไม่ได้น่ากลัวเลย
มันมันจะมีตัวโค้ดให้อ่ะ มึงมึงเอาตัวโค้ดมาเนี่ย
คือมันต้องฆ่าเอาเหรอ
เออมันจะมีค่าแล้วมันจะ drop โค้ดมาแล้วมึงก็ นี่ไงมีแบงค์เนี่ยมันมีโค้ดให้แน่ๆอยู่แล้วถ้าอย่างเงี้ย
นี่มีแล้ว
มันเชื้อเพลิง
เฮ้ยกูอืมฟุกหลัง
โอ๊ยอะไรวะ เกือบตาย
อ่าอร่อยลากบัว
แดงก็ไม่เป็นไรเปิดกระสุนเยอะเฮ้ยเรารีบปล้นว่ะตอนนี้ถ้าอย่างเงี้ย
โอ้แดงแป๊เลยละ
นี่ ไม่เป็นไร
ถ่ายรูป
อ่ะเนี่ยเนี่ยอ่ะผมผมเดิมพันเลยอ่ะแดงก็มาดิยืนตรงนี้
ถ่ายรูปเหรอ
โอ้ย
อ่ะเดี๋ยวอ่ะเฮ้ยเอออยากลองใช้วะแวมไพร์โผล่มาจะเป็นไงวะ เนี่ยอุตส่าห์ได้มา
ชิมันเท่ยังวะ
เฮ้ยนี่ไงแปะดิ
โอ้ เก็บไว้เก็บเก็บไปขายได้นะ
เสียงโคตรดัง <laughs> ตกใจหมด
ไปพายเก็บไปขายได้ไปกูถือไปพายไปแล้ว เนี่ยเฮ้ยกูว่ามันมันมันมีคนขับเพิ่มว่ะมึงดูดิมันยืนอยู่อะ
เฮ้ยกันให้แป๊บนึงดิเดี๋ยวเจ็บหัว
ไอ้เหี้ยมันขับมือได้ด้วย มึงเห็นป่ะเนี่ยมันมัน
สปอนต่อหน้าต่อตา
ไม่มีคนขับใหม่เราด้วยเว้ยมึงเห็นป่ะมันเดินมันนั่งอยู่อะ
เอ้ยเออมึงใครอนุญาตให้มึงขึ้นมาใครอนุญาตให้มึงอ้า
แล้วมันได้รูปป่ะ
หนี
ได้มันจะถามว่า
มันได้ได้มันมันถามว่าแบบเออ
save ไหม
save ไหมมันก็แบบเข้า
คร่าวๆแล้วอะ screenshot เออ
นั่นแหละเข้า
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยยูนิคอร์นเฮ้ยเรามีอานม้าป่ะเรามีอานม้าป่ะเฮ้ยเดี๋ยวกูอยากลองขับมันแต่เออยิงแม่
ปั๊มปั๊ม มานี่มานี่มานี่
มัน
เอาไปมา
เราไรเฟิลกันมันเอาลูกซองลูกซองล้านเมตร
เถื่อน channel
มาดิมามา
มันเอาลูกซองล้านเมตร
เถื่อนเถื่อน channel ไอ้เหี้ย
ตายตายตายแล้วตายแล้ว
ตายตั้งนานแล้ว
โอ้โห ไอ้เหี้ยมันโยนแวมไพร์เอายูนิคอร์นนี่
นี่เลย เขียวเพลิง
สภาพแม่ง
มึงไป
เฮ้ยข้างหน้าเป็นแคมป์นี่
มึงไป
ทำ
เออว่ะแคมป์เอ้ยรอบนี้แม่ง
อ้าว
อย่าอย่ากาตกนะครับ
เราของพร้อมอยู่นะเนี่ย
เออไอ้รอบที่แล้วแม่งอยู่มันก็มากันเป็นกองทัพเลยเฮีย
มันเป็นช่วงดึกๆหรือเปล่า โอเคก็ไม่มีละ
โอ๊ย
ทางซ้าย อืมทางซ้าย
มันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว
อ๋ออ่ะเฮ้ย เข้าใจได้
อ้าว
เฮ้ยแต่มันกลับเข้าใหม่ได้
เกมดีแล้ว
โอ้มันเกินตลอดเวลาเลยว่ะโคตรเหี้ยเลย
นี่ไง เอส
ฟุกรีบปล้นของในนี้เร็ว เร็วหยิบทุกอย่าง
ได้ไป ได้ได้
ชิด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 
กลับไปปะ
นี่ของเพียบเลยของเพียบเลยมาก่อน
อืม
โอ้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 ฟุกหยิบเลยเฟิร์สไปแล้วก็กลับ
โอเค
เฮ้ย โอเค
เอาขายไม่ได้เหรอ
มันคือยูนิคอร์นจริงวะ
เอาม้าขาวอีสัตว์
เออว่าอยู่ตอนตอนเห็นมันไม่มีเข่าไม่ใช่เหรอวะ
มานี่มานี่มานี่
เถื่อน channel ไอ้เหี้ย
ตายตายตายแล้วตายแล้ว
ตายตั้งนานแล้ว
โอ้โห ไอ้เหี้ยมันโยนแวมไพร์เอายูนิคอร์นนี่อ่ะ
นี่เลย เราโดนต้มทุกคน
เหี้ย
โอ้แปลกๆอยู่ว่ามันโพนี่ยังไงวะ แต่ฟุกวิ่งลงไปแล้วก็ไม่ห้าม
แบนเน็ตมีอันเดียวเนี่ยว่ะขอหยิบใช้ตัวเองนะ
ป้อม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 
ฮะ
ป้อมเรา
ไหนอุ๊ย
ไม่ดิป้อมมันนี่ว่ะ เอาเออว่ะ
มันอ่ะเป็นคา ทำไมปราสาทนี่มัน
แปลกๆ
ทำไมมันหันด้านนี้ ปรับใหม่
เฮ้ย
ว่าข้างในจะมีอะไรบ้างทุกทีไม่มี
เดี๋ยวกูนี่ โอ้หา
โอ้
เฮ้ยมันตรงที่ถึกอะ
ไม่แล้วมันมาอยู่นี่ได้ไงวะ
นี่มันปราสาทของราชาอสูรเปล่ามูซันนะมูซัน
โอ้โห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 
กูว่านี่ถิ่นมาแล้วล่ะ
อุ้ยทองเต็ม เฮ้ยไอ้เหี้ยมีมันพายด้วยไอ้เหี้ยกูปั๊มยาก่อนฟุก
ทำอะไรเพื่อนกูมึงทำอะไรเพื่อนกูมึงทำอะไรเพื่อนกูล่ะ
เฮ้ยอ้า
ซ้ำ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 มึงดูกิลิกลางสิ
ไอ้เหี้ยเต็มเลยมันกล้า
อ้าวอย่าอย่า
กลัวก่อนละกลัวก่อนละไอ้เหี้ยไม่พร้อมอ่ะ
ใครก็ได้เอาไม้กางเขนมาให้
ไอ้
กำลังหยิบ
ยืนทำส้นตีนอะไรมัน
ทอง
เหี้ยแม่งเล่นกล้ามโคตรใหญ่อ่ะ
เอากูหมดแล้วทองกูหมดแล้ว
ตายยากจังวะ
บ้านแล้วกูกลับบ้านแล้ว
ว้าว
มันก็สปอนใหม่ฟุก
ไม่มีกูไม่มีอ้าหมาป่า ขา
สวัสดีจ้า
ใครแวนเดตมาชุบกูที
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
โอ้โห
จ้าตามหลัง
สวย อ๋อเอากูไปที่ปลอดภัยใช่ไหม
วินวินเร็วๆรีบกอบโกยวินรีบกอบโกย
เรา
ว้าย
เฮียบอย อะไรเนี่ย ไป ตั้งแล้ว
เอ้า
ทำมันเยอะอะ
ใจกูไปจะไม่ตายกูจะไม่ตาย
ทำ ทำต้องรอด สายใหม่ต้องรอด
กูปั๊มยากูปั๊มยา
เนี่ยมึงออกมาชุบกูอ่ะมึงออกมาชุบกูได้ ให้กูเข้าไปช่วยพวกมึง
โอ้ทองกระจายเต็มพื้น
เออกูก็กระจายเลยไม่ต่างกันนะเฮ้ย
ตามหลังเข้า ต้องลูกสองเท่านั้นเลยไอ้เหี้ยถึงจะตายง่ายกว่า
อืมมันมันแรงอะ
กูมึงเคยมาเก็บของนะกูมี
ทำ
กูต้องใช้กูต้องเอาตัวรอดก็รอดไม่งั้นอาจจะไม่รอดว่ะตอนเนี้ย
เอออะไร
ได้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  เอาว่าเอาเรามีตังค์อยู่ไม่เป็นไรหรอก โอ้โหแปะกูมันไส้ไว้สัตว์เหี้ยกูไม่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้
เฮ้ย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 
สัสเลย
ตามขึ้นรถไปเลยขึ้นรถแล้วก็นั่งไปเลยก็ได้หนีไปเลย
เฮ้ย ไอ้ซ้ำเออ ขึ้นขึ้นแล้วไป
กำลังกำลัง กูตาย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 
ไม่น่าทันแล้วอ่ะ เฮ้ยมันหมดเวลาพอดี
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันเกตวาร์ป
โอ้
โอ
มาโอ้
้
ยเมื่อกี้กูจะตายแล้ว
อ่ะชุบได้แล้วชุบได้แล้ว โอเคชุบได้แล้ว โอ้ดีเลย
ยุบกูด้วย
โอเคกูอยากไปเก็บของ
หายใจไม่ออก
กูอยากเก็บของตัวเองมากเลย เฮ้ยเออมัน
ครั้งหน้าเราไม่เคยเจอเลย
มันคือฟาร์มแบบใหม่เหรอ นึกว่าเอเลี่ยน
มา ฉันไปจอดให้
คืออะไรอ่ะ
เหมือนไอ้นั่นเลยอะโรงวัว
แมนชั่นเหรอ
เอาไม่ใช่เหรอ
มันกดอะไรได้ปะ กดอะไรไม่ได้เลย
เนี่ยทุกคนมันมีอะไรตรงนี้ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยมันมีอยากได้ใยแมงมุม
นี่พวกมึงมาพวกมึงพวกมึงมามาดูตรงนี้ก็เลยมันมีสวิตช์แต่มันเปิดไม่ได้อะ
เนี่ยมึงดูดิมันมีที่จับคนอ่ะพวกมึงดูดิ ไหน ไหนจะ
สวิตช์มันเปิดไม่ได้อะสวิตช์สามปอ
เนี่ยมึงดูดิ
<coughs> <coughs>
ลิ้น
เสียงเสียง เราต้องเอาอะไรมาใส่ปะ
เฮ้ย ขาหมาป่า
What
หรือว่าไอ้ที่หมาป่าแม่งฟิตเนสนี่มันมาเพาะกายที่นี่ปะ
เนี่ย
เออเออวะ
เพาะกล้ามที่นี่ปะ
เฮ้ยแล้วมันเอาร่างกายมาทำอะไรอะใส่ตรงนี้เหรออย่าบอก
เอออาจจะเอาหมาป่า
โอ้ my
เอ๊ะ
เอ๋
ซ้ำ
เอ๋
Jesus เอามาครบ
ครับเอาตัวไป
อุ้ย
กูกู หัว
เฮ้ยแขนแขนแขน
เอ้ย
หัว
แขนซ้ายมันอยู่ไหนอะ
หัวนี่มา
เออ
เป็นยังไงได้หัวแล้วลองไปเปิดสวิตช์ดิ
เหลือแขนเหลือแขนเหลือแขนแขนแขน
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
แขนซ้ายมันอยู่ไหนอะ
เอาครบแล้วเหรอ
เอาเหลือแขนซ้ายเหรอ
แขนไม่ครบไหม
เหรอใช่ไหมแม่ที่นี่มีพลังงาน
อาจจะมีความเป็นไปได้
นี่ไง
นี่ไง turn on power
โอ้
เธอเลย วิน
หมุนแล้วหมุนแล้ว
ซ้ำ
กูคิดว่ามันจะเราอาจจะเจอบอสเลยก็ได้นะเว้ยเตรียมเตรียมปืนเตรียมปืนเตรียมปืน
นี่ไง ฝนตกเลยเนี่ย
ชัดกัน
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวพี่พี่ด็อกเตอร์
มันให้ล่อฟ้าเว้ย โอ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ ปัญญาว โอ้ เกือบตายกำลังไอ้นี่อยู่
เราต้องทำให้ไฟ
อะไรนะ
เดี๋ยวกูไปดูหลังบ้าน
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย
ก่อนนะฮะทำไงอะวิน
เฮ้ยมันผ่าเข้ามาเองเว้ย
เฮ้ยเอา
มันผ่าทะลุบ้านออก
แล้ว
เดี๋ยว
มันหายไปเลย
มันมันผ่าทะลุบ้านได้เว้ย ไหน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 
เอาแล้วเกิดอะไรขึ้นนะ มันมีรอยตีนอะ
เนี่ยเราเราเราได้ใบนี้มาทุกคนมันมีใบมันตกเป็นใบก็ไม่รู้เราขึ้นรถไฟก่อนไหม
ไม่มี ไหน
เอาโอ้โห
มันตัวมัน
ไหนอะ
เฮ้ย
กระจายเป็นใบเนี่ย
เอ้าพวกมึงไม่ดูเลยอะมันมีปืน
ตัวแตกเปล่า
รอยส้นตีนมันปะ
นี่ ปืน
อันไหนอ่ะ เออว่ะ
น่ะลองยิงดิ
ปืนอะไรวะเฮ้ยปืนโอ้
โอ้ โห โห ปืน
เฮ้ย
เอ้าแล้วหมาป่า
ฟ้าผ่านั่นน่ะดิ
หมาห่อแล้วอ่ะ อุ้ย
Jesus
เออพี่
มานะวินไปขึ้นมาขึ้นมา
พี่ครับ
ไปแล้วนะไปขวา
เราเราจอดไปข้างหน้าเรา
โอ้
ไปซ้าย
ค่อยยิงบวกกับมัน
เฮ้ยบอยไอ้ได้ของดี
อ่ะกูพร้อมละ
มานะ
กูจอดแล้วนะกูจอดละกูจอดละ
โอ้ยนี่
ไปไป
เฮ้ยเราเออเนี่ยเนี่ยจอดเนี่ยไหนแล้วค่อยๆตะล่อมเข้าไปอ่ะ อ่าบอย
<laughs>
ได้
พลังไฟฟ้าทำได้ใช้แล้ว หนี
บ้าบอย
ไอ้เหี้ยมันกองทัพจริงวะ
อ่า
ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนยิงได้ขึ้นมาข้างบน
ว่า
ไอ้ตัวที่เรายิงมันมาด้วยโอ้ย
โอ้ เว้ยตัวอะไรอ่ะ
ไอ้ตัวที่เรานี่มาเลย
มัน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 มาช่วยเราหรือมันมาฆ่าเราอ่ะ
มาหาเราเนี่ย
โอ้ แล้วมันตามเลย
โอ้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 
มา
มันไม่ตายไม่ตายมันนี่อื้อ damage โคตรแรงเลยโดนตีนะเว้ยบอกว่า
ตายแล้วมันตายแล้ว
ยิงไม่โดนเลยไปสร้างงานวิจัยเลย
ทำไมไม่มีตัวอะไรบุกเราแล้วเหรอ ตื่นเต้นแค่แป๊บเดียวเอง
โอ้ฮะ
ล้างบางไปเลยล้างบางคนจร
เทล่ามันตีเขียวเกือบตายเมื่อกี้
เฮ้ย กูว่าตรงนี้เป็นปกได้วะน่าจะเป็นปกที่ดีวะแป๊บนึงแป๊บนึงขอถ่ายปกก่อน
แรงจัด เฮ้ยแต่ กระสุนป้อมปืนเต็มเลยนะ
ฟุกมึงมึงเอาป้อมไปตั้งตั้งข้างหน้าได้ดิแบบเท่ๆอ่ะ
เนี่ยกูตั้งอยู่ข้างหน้า
เอ้ยเอ้ยมันก็ดูเท่อีกแบบนะเดี๋ยวขอถ่ายเป็นไอ้นี่ก่อน เป็นแบบตัวเลือกตัวเลือก เอ้า
โอ้
เอ้า <laughs> ไม่